เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาเปิดแพ็ค อันนี้นะครับผมก็คือเป็นแพ็ค ลีกยุโรปนะครับผมก็คือจะเป็นนักเตะของลีกยุโรปครั้งที่แล้วเราเป็นเปิดของพรีเมียร์ลีกอย่างเดียวนะครับผมก็จะมาเปิดแบบ คือก็จะมีพวกกันโชเซอาแล้วก็จะมีพวกคือไม่คือมีแทบทุกลีกแล้วซึ่งผมก็คิดว่าเปอร์เซ็นต์เกลือมันน่าจะน้อยกว่าแหละมั้ง ก็เปิดยังไงก่อน นี่อ๋อเนี่ยเปิดตรงนี้ นี่คือรีวิวแบบยังไม่ได้เปิดกล่องเลยนี่แล้วก็เปิด มาโบ๊ะโบ๊ะ โบ๊ะแล้วมันก็จะเป็นกล่องแบบนี้ทุกคน ชื่อว่า Match Attax นะครับผม นี่ เป็นแบบนี้กล่องโคตรสวยอะ่ะคือมันยังเก็บการ์ดได้อยู่ไงแบบว่าเฮ้ยถ้าเราเปิดเสร็จแล้วเราจะไม่รู้ว่าจะเอาไปเก็บไว้ที่ไหนเราก็มาเก็บไว้ในกล่องก็ได้ แล้วเราก็จะเปิดกล่องอันนี้ก่อน เยส เฮ้ยอ๋อมันเป็นซองแบบนี้ อ๋อมันก็จะมีนักเตะเป็นซองแบบนี้เลยเอาจริงมันจะมีซองแยกอยู่เป็นซองละแบบว่าซองแบบนี้มันจะสวยๆเลยนะมันจะไม่เป็นสีขาวมันก็จะราคาประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะ99ก็แพงอยู่แหละผมก็เลยจัดอันนี้ประมาณ500 บาทถ้าใครอยากจะไปซื้อแต่ว่าผมก็ไม่รู้แหละว่าจะ ซื้อที่ไหนอันนี้ผมไปซื้อจากเอเชียบุ๊กอะ นั่นแหละ แต่ว่าคือข้อเสียของอันนี้ใช่ปะมันก็เหมือนจะเห็นเบอร์อะไรอย่างเงี้ย แต่เราจะไม่ดูนะครับผม ไปฉีกเลย เราจะไปอย่างรวดเร็วนะ เอ๊ะมันฝั่งไหน นี่เราต้องดูฝั่งนี้ ซึ่งผมก็จะดูฝั่งนี้นะผมจะไม่ดูข้างหลัง คือ ตรงนี้ใคร เอ๊ะอ๋อมันมีอันนี้มันโหมันติดอะ การ์ดมันติด ไอ้ชี้ มันคืออะไรอะมันเปิดมาได้ฮาแลนด์เลย ผมว่าแพ็คนี้คุ้ม ไปหาซื้อกัน แต่ผมซื้อที่เอเชียบุ๊ก นี่บาซ่าบาซ่ามาบาซ่ามา อันนี้ฮาแลนด์มา <laughs> คือแพ็คพรีเมียร์ลีกนี่เกลือจัดเลยได้อะไรก็ไม่รู้ อันนี้ใครอ่ะอ๋อเดมเบเล่เดมเบเล่นี่เดมเบเล่ แล้วก็แอดเลแอดเลอีกอันหนึ่งอ่ะผมจะเปิดไว้หน่อยนะ แอดเลเป็น เกณฑ์อะไรสักอย่างนี่แหละผมไม่ผมอันนี้ผมก็ถือว่าเกลือ แต่ว่าก็เปิดได้ตัวดี2ตัวแหละ อันนี้ใคร คือเป็นการ์ดลายเซ็นนี่แต่เป็นนักเตะ เรนเจอร์ เฮ้ย AC กองกลาง AC มีใครบ้างไม่รู้เพราะว่าผมนั่นแหละผมไม่รู้ เอ้ยผีกาก้าผีกาก้ามาแล้วผีกาก้าแตกแล้วอย่าเลิก เนี่ยผมได้มา4ใบแล้วเนี่ย ได้ก็ได้มาเยอะอยู่แต่ทีเด็ดของเราคือฮาแลนด์นี่ตัวนี้ แต่ไม่ได้ลงเลยไอตอนที่เจอลูตันทาว นี่มาดริดมา วีนีซิอุส มาว่ะมาแล้ว แล้วทีนี้เป็นนิวคาสเซิลกองกลางผมว่าน่าจะเป็นโตนาลี่แหละ ไม่น่าจะใช่ใครที่ไหน อ๋อเป็นบูโน่กิมาไล นั่นแหละบูโน่กิมาไล เดี๋ยวว่าผมจัดอันนี้ก่อน จัดให้มันเป็น ระเบียบเรียบร้อยตี้ เฮ้ยแมนซิตี้เยอะว่ะ นี่แมนซิตี้มา โอ้การ์ดติดอีกแล้ว การ์ดติดบ่อยจัด เชี่ย แมนซิตี้เตะ2คนแล้วตัวดีด้วย เดอะบอยมาว่ะ เอาดิ เฮ้ยเอาจริงคือมันสนุกนะเฮ้ย กองกลางบาเยิร์น ขอ มูลเลอร์โทมัสมูลเลอร์โทมัส การ์ดติดเนี่ยคือมันเปิดมาตัวเนี้ยคือการ์ดมันติดกันมันเหนียวอะไรอย่างงี้นี่แหละ ใครอันนี้ผมอ๋อแต่อ๋อกาเวน เบด ถ้าใครรู้จักก็ไม่รู้แหละผมไม่ใช่แฟนบาเยิร์นแต่ว่าผมก็ไม่รู้จักอยู่ดี นี่อันนี้ก็ตัวนี้เปิดคือการ์ดติดไงแล้วมันก็เปิดมาตัวนี้เลย แล้วก็ อันนี้ใครทีมอะไรอ๋อเซลติเป็น โจฮาร์ด นี่ไงผมมีอยู่ใน FC Mobile อยู่ มีอยู่แล้วมันก็เซฟดีนะถ้าผมแนะนำโจฮาร์ดแล้วกัน โกที่ดีใน FC Mobile นี่มาเปิดแพ็คหรือมาแนะนำนักเตะวันนี้ อาแจกไม่รู้ว่าผมไม่ค่อยรู้จักแหละรู้จักแต่ทีมไอตัวที่เคยย้ายมาแล้ว ใคร อันนี้ผมไม่รู้นะผมไม่รู้จัก เป็นแฟรงก์เฟิร์ตเริ่มคือมันเริ่มเค็มอะ หลังๆเริ่มเค็มอะ เป็นนี่ โกดไม่รู้จักโกเซ่ ข้าม แอตตันกองหน้าแอตตันวิลล่าเอาผมจะไวเลยเพราะว่าการ์ดมันเยอะมาก ใครอ่ะ อันนี้ไม่รู้จักไป ชื่อว่าวิทกิต อันนี้ก็ไม่รู้ เซลติอิโก้อ่ะโอ้อิโก้ไม่แตกว่ะ มันเป็นกองกลางนะแต่อิโก้แต่ไม่ใช่อิโก้เนี่ยตัวเนี้ย ไม่ใช่อิโก้ แต่อิโก้มานี่ดีจัด ยูเว่กองหลังยูเว่มีบลีเมอร์ใช่ปะบีเมอร์น่าจะถูกแหละ ใช่ไหมอ๋อดานิโลก็บราซิลเหมือนกัน แต่เล่นในคอนเฟอเรนซ์แหละ ใช่ บาซ่า น่าจะกาบี้แหละกองกลาง หรือไม่ก็เดยอง อ๋อเนี่ยเดยองมาไม่ใช่กาบี้ อันนี้ก็เป็นดอร์ทมุนด์ไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้จัก รู้จักแต่โคเบลมานาโกอะ ไม่รู้ ค่ะ กองกลางไบเยิร์นน่าจะมูลเลอร์แหละมูลเลอร์ ซ้ำแล้วอยู่ซองเดียวกันด้วยอย่าดู ทำไมต้องดีใจกับการซ้ำ กองหลังแมนยู แต่ว่าผมขอแฮร์รี่มักไกวร์นั่นแหละผมขอผมพูดจริง นะขอแฮร์รี่มักไกวร์ เฮ้ยวาราน ได้อยู่วาราน แล้วก็กองหลังลิสบอนสปอร์ติ้งลิสบอนลูกโรนัลโดหยอกหยอก อันนี้ใครวะอันนี้ไม่รู้จักข้าม แล้วก็ลิสบอนอีกตัวหนึ่ง รู้จักข้าม เอ๊ะมันซ้ำกันปะ อ๋อว่ะอ๋อไม่ได้ซ้ำ จริง ลิสบอนไม่ได้ซ้ำสองตัว อาร์เซนอลเป็นคายฮาวูดเอ้ยฮาแวน แกงอันนี้กองหลังแมนซิตี้ขอลูเบนดิอาร์ ลูเบนดิอาร์ นับเหรอ เอาจริงคือมันเกือบไม่มีแล้วนะ การ์ดเนี้ยมันเกือบไม่มีแล้วนะ เพราะว่าไปอานาเซอร์แล้วไปหาเฮียโดแล้ว ก็นิวคาสเซิลกองหน้านิวคาสเซิลใคร ไม่รู้แหละ แฟนนิวคาสเซิลตอบไหน วิลสันใช่ปะ คอลัมวิลสัน กองหน้าบาเยิร์นขอแฮร์รี่เคนอ่ะแฮร์รี่เคนมาหน่อยพี่ <laughs> แต่อันนี้มันเป็นใบพัดของสเปอร์อะ มา เอาไปเก็บแล้วไปแล้ว แฮร์รี่เคน มาแน่แต่ ไปหาพี่โดแล้ว โอ้โหไปหาพี่โดกันแล้วว่ะ โอ้ยลาปอสกับมาเน่อะไปหาพี่โดแล้วปารีสกองกลางปารีส น่าจะเป็นคิมบัปเป้เปล่าคิมเปเป้ใช่ปะ เนี่ยสโตเล่ไม่รู้จัก แต่เสื้อสวยกัสสวยนะ ปอโต้ รู้จักแต่กองหลังก็คือเปเป้ ใครอะ เฮ้ยบังตาลมี่มาว่ะ เป็นนักเตะอิหร่านนะครับทุกคนแล้วก็ถ้าใครที่เล่น FC Mobile เอ้ยไม่ใช่ FC Mobile FIFA Mobile แบบภาคเก่าอ่ะก็ต้องรู้จักอย่างแน่นอนเพราะว่าเป็นตัวที่อวยชิบหาย แต่ภาคใหม่มามันก็แบบ ผมก็เคยซื้อลองซื้อมาเล่นก็ ไม่ค่อยสุดอะ เซลติกไม่รู้จัก แล้วก็ FC ซาบวก อันนี้ใครไม่รู้จัก มา RB Leipzig ผมขอโอเพนด้า เออใช่ มันเป็นกองหน้าด้วย ต้อง คือโอเพนด้าคือดีที่สุด เฮ้ยแวนเนอร์ เออว่าแวนเนอร์แวนเนอร์ได้ ลืมไป ผมเพิ่งรู้นะว่าแวนเนอร์อยู่ไลป์ซิก แล้วก็มีนักเตะญี่ปุ่น แล้วก็อันนี้ สองใบ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยแหละ นะทุกคน อ่ะ อุ๊ย เหมือนมีข้างหลังเป็นการ์ดการันตีนี่แหละเอาจริงคือมันมีอีกอันนึง แต่ว่าผมคิดว่าคลิปมันน่าจะยาวมาก นั้นเอาอันนี้แล้วกัน ฉีกเลย มันคืออะไร มาจงมาหาคำตอบ กันที่เอาจริงเกมมิ่ง อ๋ออันนี้ฟรีการ์ด เฮ้ย ไวลาติ มีลายเซ็นปะอ๋อ เป็นของไวลาติ อ๋อ ไม่ใช่ดิ ผมต้องเกิด ผมต้องเปิดฝั่งนี้ เลยทุกคนเห็นนักเตะไปแล้วคนหนึ่งแหละ กองกลางอินเตอร์ ไม่รู้จักใครสักคน เป็น อ๋อ บาลาเล่ใช่ปะ อินเตอร์ผมรู้จักแต่บัตโตนี่ เดี๋ยวกองกลางนิวคาสเซิลโตนาลี่ น่าจะต้องโตนาลี่แล้ว บูโน่กิมาไลเหมือนมาซ้ำนี่แหละ กองกลางบาเยิร์น มูเลอร์ คิมิด โอ้โห ก็นี่แหละ ประมาณนี้ผลประกอบการ คือดีที่สุดคือฮาแลนด์ หาก่อนฮาแลนด์อยู่ไหน นี่ แต่ได้การ์ดเยอะอยู่นะ ในราคา500 บาท แบบโหเนี่ย เป็นปึกอะคือถ้าจะให้สรุปทั้งหมดมันก็นานแหละ ขอจบคลิปแค่เท่านี้แล้วผมขอไปเปิด การ์ดอันนี้ส่วนตัวแล้วกัน เพราะว่ามันเยอะและ เยอะมาก ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วถ้าอยากให้ทำเปิดการ์ดแบบนี้อีก ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับผม สวัสดีครับ